สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของโรคทางพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรมนั้นเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนหรือโครโมโซมนะคะ นักเรียนมาดูความหมายกันก่อนค่ะว่ามันคืออะไร โรคทางพันธุกรรมคือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนหรือโครโมโซม ซึ่งส่งผลให้เกิดความผิดปกติของร่างกาย โดยความผิดปกติของโครโมโซมนั้นอาจจะเกิดจากจำนวนโครโมโซมเปลี่ยนแปลงไปจากปกติ หรือจากการขาดหายไปบางส่วนของโครโมโซมบางแท่ง ซึ่งเกิดได้ทั้งในออโตโซมและก็โครโมโซมเพศนะคะโรคทางพันธุกรรมเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกได้ เพราะฉะนั้นก่อนแต่งงานและก็มีบุตรก็ควรจะป้องกันด้วยการตรวจและก็วินิจฉัยภาวะเสี่ยงจากการถ่ายทอดโรคทางพันธุกรรมนะคะ โรคทางพันธุกรรมสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทค่ะ ประเภทที่1ก็คือโรคที่เกิดจากความผิดปกติบนออโตโซม เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมในร่างกายที่มีอยู่ 44 แท่งหรือ 22 คู่ เป็นความผิดปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศ สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือความผิดปกติที่จำนวนออโตโซมและความผิดปกติที่รูปร่างโครโมโซม ค่ะสำหรับประเภทที่2นะคะก็คือโรคที่เกิดจากความผิดปกติที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมในโครโมโซมเพศหรือเซ็กโครโมโซมนะคะเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมเพศจำนวน1คู่หรือ2แท่ง ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นโครโมโซม XX ส่วนผู้ชายก็จะเป็นโครโมโซม XY จะมีโอกาสเกิดขึ้นมากในเพศใดเพศหนึ่งเช่นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมในโครโมโซมเพศนั้นก็จะเป็นโรคทาลัสซีเมียนะคะโรคตาบอดสีและโรคบกพร่องทางเอนไซม์นะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะที่ได้ตั้งใจเรียนสำหรับในชั่วโมงต่อไปเราจะมาดูรายละเอียดแล้วก็มาลองทำแบบทดสอบกันนะคะสวัสดีค่ะ